สำหรับมื้อนี้ครับผมก็สิมากินก้อยดึกพี่ ได้เลยครับนี่ครับผม มันกับข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวข้าวหอมครับ นี่ก็เป็นคั่วครับผมเกี๊ยวผมผมก็พี่น้องผักหลายๆครับนี่เด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อครับทุกคน
มันต้อง ยามกินข้าวห้ามร้องเพลงบ่
อืม
เป็นหยังสิได้เมียเฒ่า
ได้เมียเท่า
จั่งใดน้อ
<laughs> สาธุได้เมียเท่าอีหลีแม่เนาะ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับสำหรับมื้อนี้ครับผมก็สิมากินก้อยดึกพี่น้องผมก็เลิกงานครับผม เลิกงานตีสามพี่น้อง เข้างานเท่าไหร่วะเข้างานหกโมงแลงเนาะห้าโมงแลงหกโมงแลงครับผมเข้าห้าโมงผมเลิกตีสองครับมูเข้าไอ้
หกโมงเลิกตีสาม
หกโมงเลิกตีสามครับผมนี่ครับผมผักหลายๆเลยมื้อนะครับพี่น้อง นี่ครับผม
กินเบียร์อยู่บ่
ผักหลายๆมีป่ะ
มีอยู่
แย่เลย
คนละแก้วพออยู่
อืมนะครับผมเนื้อวัวครับพี่น้องซื้อไว้ไปซื้อของมาเมื่อสวยนะครับผม นี่ครับอันนี้กำลังคว้าเข้าคว้าอยู่ครับผมนี่พี่น้อง ไปเข้าคว้าไหมไหมหอมๆนะครับผมอันนี้นึ่งข้าวสูตรไหมครับผมพี่น้อง นึ่งข้าวสูตรหอมครับนี่ครับผม
ไป
ไฟไหม้หม้อ สูตรไหมสูตรสูตรหอมสูตรหอม
คนละแก้ว
ในแก้วปีกครับผม เอาเดี๋ยวถ้าเฮ็ดเมนูก่อนพี่น้องเฮ็ดก้อยเนื้อครับผมสิก้อยเด้อครับ นี่แหละครับผมพี่น้องอีสานบ้านเฮาครับ คิดยากได้ส้มปากครับผมนี่บุญบั้งไฟเนาะ ซ่องบุญบั้งไฟพอดีได้ช่วง ก้อยของผม มันมีแต่เครื่องในเนาะ
อืมสามสิบกีบเนาะ
มีสามสิบกีบมาใส่อีกน้อยนึงใครก็อย่างไรนะครับผม นี่แหละ แซ่บแน่นอนมื้อนี้ครับ
อันนี้หอมครับ
เอาตำพวกความแน่นอน
อันนี้คั่วข้าวครับ
ไม่รู้ว่าเขาด้วย
อันนี้คั่วข้าวอยู่จักหน่อยสิมันสิกลายเป็นข้าวคั่ว อันนี้คั่วข้าวให้มันสุกก่อน คั่วแล้ว บัดทีนี้เราสิตำให้มันเป็นข้าวคั่ว เอางงสัตว์งงเหี้ยงงงง เอา
โอละนอ
หอมปะ
หอมหอม
เออ อันขึ้นชื่อว่าความเอ้ยความทุกข์จังได้จำจากลูกจากบ้านอยู่เมืองนอน
เจ้ากัวครับผม
โอ้
จากไร่นา
นะครับ
เฮ้ยอย่าโปมหลายมันสิบ่พอ
ป่าดอนมาหากินต่างประเทศ เฮือบินพาเหาะข้ามเขตต่างบ้านต่างแดน
อืม
อืม
มาคิดฮอดไทยแลนด์อีสานกลาง
เดี๋ยวกันครับผมพี่น้อง เสิร์ฟเลยครับ มาครับผมบรรดาพี่น้องเรียบร้อยครับก้อยเนี่ยครับผมก้อยเดือดครับผมพี่น้อง ผักเลยได้เลยครับนี่ครับผม มันกับข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวข้าวหอมครับ นี่ก็เป็นคั่วครับผมเกี๊ยวผมขมครับพี่น้องผักหลายๆครับนี่
อ้าวหาใส่กรอกกูแน่
มาครับผม หยัดน้ำกันพี่น้องใส่น้ำกันครับผมก้อยดึกๆกินยิ้มๆนอนๆไปที่นะ เอาเนี่ยเอาเนี่ย ครับนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวหอมครับว่ามันข้าวเหนียว นี่เด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับทุกคน
อ๋อ
จุขมๆครับ
ต่ำก่อนดูต่ำก่อน มันต้อง เขาเรียกอะไรนะ
อืม
Welcome drink Welcome drink Welcome drink เป็นไงกูดูเสียหลังไอ้สัส Welcome drink อืม
แม่มันนี่น้ำแข็งจูดังวะ
จัดแดกจากฟอง
กินบ่ได้เว้ย น้ำแข็งจูดังพี่น้อง เอาเวลคำตรงเวลคำดิ่งยังกูหิวเข้าแล้วนี่ อืมครับผม
นี่นี่
ควายผม
โอ้กรอบเบิดวะ
อืม ได้
แซ่บแซ่บ
งาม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 
นึกว่าสิบ่เล่นว่ามุกนี่ เป็นไดวันนี้กูยังบ่ได้เข้าปากอยู่ โอ้แซ่บหลาย อืม
อืม
บ่หวานเนาะ
โอ้ ให้เกียรติ ให้เกียรติบีกูแน่ อืม
หน้าบ้านใดใส่น้ำตาล
อืม
บ่เคยบ่เคยเบิ่งกับมาเบิ่งอยู่อุดร หนองขาม นี่เนี่ยบ่ขมบ่ ชิมบ่
สกอร์รถไทยปะ มันกลัวกันไปโจรมัน
ไอโจ
เข้าไหร่ก่อน
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันเยน
ข้อละข้อละร้อยเยน
อืมบ่ได้สิบข้อ
บ่
ได้หลายยนต์ว่ะ
เออเหรอ ร้อยสิบห้าข้อ ของบัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ห้าสิบสิบสี่สิบห้า กินข้าวอยู่ไสก็บ่คือกินข้าวอยู่บ้านเรา
อืม
พ่อแม่สั่งสอนไว้เดะ ไปสิมาทางใดก็คิดฮอดบ้าน
คนเขาเนาะเท่านั้นแหล้ว
ตีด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 ิงติงตีดีดีดิงติง ยามกินข้าวเพิ่นบ่ให้เว้ากัน เป็นหยัง
เข้าซีเดน
อืม อิหยังอะอีกอันหนึ่งยามกินข้าวห้ามร้องเพลงบ่
อืม
เป็นหยังสิได้เมียเฒ่า
ได้เมียเท่าท่านของเรา
โอ้ โห เป็นจั่งใดน้อ
สาธุได้เมียเท่าดีแม่เนาะ
หาเจ้เด้ซุมื้อนี้
ได้การอยู่ว่ะ
อืมอืม ยำแจ่วพร้อมอะ
อืมคม
ให้ข้าวคั่วอยู่บ่
อืม อืม
สิตรวจโรค โอ้หลายเรื่องเนาะ อื้อหือ
แน่น่าจะมีแหงแล้ววะ
น้ำลำไย อื้อหือ ก้อย ก้อยกินเป็นกับแกล้มกูกินอยู่ เอ้ยกูกินกับข้าวบ่เข้าอยู่
เป็นยังวะ
บ่รู้ มันต้องกินลาบสุกค่อยกินกับข้าว
อืมแซ่บครับผมพี่น้อง
คนละจานเนาะ โอ้บักวันนี้อุลตร้าแมนยิงประตูเข้าบ่วันนี้
โอ้งามเด้อมึง
ไหว
อืม
เวียวเข้าเนาะ
ใส่ผักของเขาเต้
ห้ามโจกก็นี่มองกลางเลย
โจกเข้าทางกลางกับว่าได้
จะตบเลยนี่
น้องคำยังไง
เดี๋ยวมึงถ่ายคลิปกูเด้อ
อืม
น้องมันห่วงเล่นอยู่
เดี๋ยว
อะ เอิ้นน้องกินคอ
เออ
น้องห่วงเล่นอยู่
งามแต่เดี๋ยวเราเบิ่งไงเนาะ เออคิดฮอดบ้านมานะ
คิดหนอนแล้วคิดหนอนตอนเด็กหน่อยแล้ว
ในแห้งเด้
กูถือไปเหรอ
อมเขาออกไปทึกตีปากโลด
โอ้มันสอนเลย
มันก็
ยาอมเขาบ่
เออ
ของมันสิแม่งบ่
แห้งออกแห้งอมเนาะเฮ็ดอยู่จูรูอยู่
อืม เอ้ยเดี๋ยวเบิ่งการ์ตูนอยู่เหรอกู เดี๋ยวเบิ่งซองเก่านี่กูบ่ไปไสละกู
คิดกี่ตีห้าตื่นมาเบิ่งอันเนาะ ยังก็แก้วขุนทองบ่วะ
อืม
กับยังก็อันที่ว่ามันลงฮูน่ะ
เทเลทับบี้
เออ
แต่ไหนกูเปลว่ามาเทเลทับบี้ ไหว แล้วก็ช่องเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์เนาะวันวันวันเสาร์มันจะมีการ์ตูน
อืม
วันเสาร์
ก่อนหนังอันเล่นน่ะ
อืม มาเพื่อว่า เกิดจากวงวง
โอ้หนังอันนี้จบไปได้ค่อยค่อยออกบ้านได้
อืมหาเลาะไปฮึ
อืม
กินกับของให้กินกินเป็นกับแกล้ม
มันนัวเรื่องกินกับข้าวของกวานเนาะ
อืมให้กินเป็นกับแกล้มให้กินนี่ตักตักปลายซ้อนกินวะ
ดิ อืม
แล้วกูอยากกินข้าวปุ้น กูอยากกินข้าวปุ้นอยู่แล้ว บ่มีกินไก่ปะ
ผักกับบักอะไร
นั่นละ ทั่วนอกกูก็เห็นแล้ว
อืมหัวกับนี้
เฮ็ดกินท่องจนซ้ำอะ ซื้อมาบ่สิแตก
ซื้อไว้เถอะยาม ยามอยากกินค่อยนั่นเลย อืม
กูเปิดดูอะไรได้ไหมเนี่ย
แซ่บพี่น้องบอกว่าได้
อืม
เสียงรบกวนเนาะ แซ่บครับผม อู้หลับดีขนาดนี้บ่เนาะ
ตะกี้อยู่กับยายนั่นแหล้ว ยำข้าวป้อนเนาะ ซี้นแหล้ว เนื้อแห้งแหล้วโอ้ย
เนี่ยแห้งเหรอเต้
ที่เด็ดเลยน่ะ
เคี่ยวมากวะ
เคี้ยว ที่เด็ดเลยน่ะ ขมปี๋เลยล่ะกูบอกเลย ใหญ่ ใหญ่มานำ นำคำข้าวยาย เอาล่ะก็คิดฮอดแต่กี้เนาะ ซุมื้อนี้บ่มีไผป้อนข้าวกันละ <coughs>
เด็กน้อยทุกวันนี้ขี้เกียจเป็นอย่างไรล่ะ
อืม แยะ
อืม อืมตามยุคตามสมัยอ่ะ อืม
น้ำซุป
กินยากเว้ย
ยามอยากซื่อซื่อดอก
อืม
นี่แหละยามอยาก อืม
แซ่บอยู่พี่น้องไส้กรอกครับผมผู้ใด
อืมเออระวัง
มันแซ่บเป็นพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเอาแล้วเขาเจ้าเอามาขายครับ
อะไรวะ ชื่อแกมีชื่ออยู่เด้ชื่อ
อืม
ชื่อนั้นแก
ของกูมีไส้กูเฮ็ดขายแล้ว
มึงจะขายไหน
พวกขายในเฟซอ่ะ
มึงจะไปส่งไหน
จะเป็นเนี้ย ได้ป่าวะน่ากิน
ไม่รู้
ซุปนี้ว่าอยู่ใส่เนาะคนเขาเนาะ งานงานบ่ค่อยมีโอเวอร์หาได้เอาเสริมขายเสริมเนาะ
อืม
หรือว่าอยู่ไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนาะเป็นกันเบิดป่ะ
มันเบิดเนาะ มันไม่พอแล้ว
เสียบอยู่ครับผมพี่น้อง พอได้แก้อยู่ครับพอได้แก้อยู่ ป้าตอนนี้ก็สิ ตีสี่สิบห้านาทีแล้วครับผม เริ่มงานมาตีสองตีสามพี่น้อง มากินข้าวสมกันครับ สองคนมะเมาะแม่แม่ยงซีแล้วครับผมนี่
บ่มอแม่แม่แล้วครับตำข้าวคั่วพุ่นแหล้ว สุดหนึ่งไปแล้ว
ตำอยู่นี่เสถียรฮอดพุ่นเหรอที่
อืม
บ้านอื่นหมดเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศเฮาก็ได้มีสำเนียงพี่น้องนะอยู่ในกินกับว่ามีอย่างไรครับผม นี่แหละครับผมนี่
เขาบ่เบิด อิ่มแล้ว
เรียบร้อยเลยครับผมมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะเอาเพลงไหนถามนะเขาทาบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
บรรยากาศดีเนาะ
ปานปานไปจอดอยู่ท่าเสด็จ เข้าท่า
เอาครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับบ่มีอีหยังหลายครับก็เป็นคลิปการใช้ชีวิตในต่างแดนนี่แหละครับผมพี่น้องก็เป็นแรงงานไทยในญี่ปุ่นของนะครับผมหลังเลิกงานครับเข้างานห้าโมงผมเข้างานห้าโมงผมเลิกงานตีสองครับหมู่เข้างานหกโมงเลิกงานตีสามครับผมพี่น้องเลิกงานก็มาเฮ็ด ก้อยเนี่ยกินกันสิแหละครับผม
ก้อยดึก
ก้อยดึกพี่น้องก้อยดึกครับผมนี่ สองคนเหมาะแม่ๆสิแหละครับผมพี่น้องเอา จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไม่ได้ครับผมพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ